สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเซลล์บานะคะ จากร้านเต็นท์รถปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ วันนี้บ้ามานำเสนอ TOYOTA REVO นะคะ 2.4e ตัวสูงคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะทุกคนในราคาเพียง 599,000 บาทนะคะ อันนี้แม็กใหม่ยังใหม่ คันนี้นะคะ เราใส่แครี่บอยให้แล้วเรียบร้อย มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ ทุกคน โลโก้ทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ เป็น 4 ประตูใส่แครี่บอยแบบนี้เลยนะคะ เป็นตัว PRERUNNER ยกสูงนะ ใส่แครี่บอยแบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่อยากใส่แครี่บอยก็สามารถไปถอดแครี่บอยขายต่อไปได้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น 4 ประตูสีบรอนซ์เทานะคะ เป็นเกียร์ออโต้ เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะคะ เป็นรถปี 2017 นะคะ ในราคา 599,000 บาท เบาะนะคะ เบาะคันนี้นะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีน้ำตาล อันนี้มันกระทบกับเงาเนาะ ภายในจะเป็นระบบไฟฟ้าแบบนี้แล้วนะคะ เลขไมล์คันนี้คือน้อยมากนะคะ ประมาณ 8,000 กว่าโลนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วนะ ด้านหลังนะคะ เป็น4ประตูแบบนี้เลย มีแครี่บอยให้แล้ว ไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ 88,000 โลนะคะ เป็นเครื่อง 2.4e 4 ประตูตัวสูงนะคะ ในราคา 599,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ คนซื้อเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ออกได้ไหมล่ะคุณบะ ออกได้นะคะ คันนี้เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ฟรีนะคะ นี่สีเบาะจะเป็นประมาณนี้ มันจะเป็น two-tone นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะทำความสะอาดให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เป็นแบบนี้เลย เป็นแครี่บอยนะคะ ใส่แครี่บอยให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะ ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ฟรีให้นะคะ คนซื้อเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ไปได้เลยบัฟฟรีค่าจ่ายค่าโอนให้ด้วยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อ add ไลน์หรือว่าโทรเบอร์มาได้เลยนะคะบายยินดีให้คำปรึกษานะคะสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ